สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กีนะคะ ย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะ แนวทางยี่กีห้องลอตโต้วีไอพี ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปใหม่ๆในแต่ละวันแอดมาลงเป็นแนวทางนะ ใครสนใจตัวช่วยสนใจโปรแกรมสนใจดูรอบต่อรอบก็เข้าไปที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะแอดมีตัวช่วยมีโปรแกรมนะคะ ใช้ง่ายสะดวกสบาย ซึ่งแต่ว่าแอดมาจดลงให้ดูเพื่อความเป็นเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะแอดก็เลยมาจดเป็นแบบจดลงใส่สมุดให้ดูเป็นใส่ในกระดาษให้ดูนะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งสูตรนี้ก็คือร้อยบนบวกร้อยบนนะคะ เล่นวินล่าง วินล่างก็คือข้อจำกัดของวินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวินบนหรือวินล่างถ้าเลขออกเบิ้ลถ้าเราไม่กดกันเบิ้ลคือหลุดนะ นี่คือข้อจำกัดของวินล่าง ซึ่งตรงจะอยู่ที่ 28 ตัว กลับอีก 28 ตัว แล้วก็ถ้ากันเบิ้ลด้วยก็อีก 8 ตัวนะคะ เราจะเล่นแบบตรงหรือแบบกลับเราก็ดูสถิติย้อนหลังว่าเราจะเล่นแบบไหนดีนะ แอดก็มาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดกันนะ สูตรนี้เข้าตั้งแต่รอบที่ 9 และจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เข้ายาวมากเลยเข้าตั้งแต่รอบที่ 9 แต่นี่ข้อจำกัดของแอดก็คือว่าสมุดที่จดมันไม่พอนะคะ ซึ่งเข้ายาวๆเลยตั้งแต่รอบที่ 9 จนถึงรอบปัจจุบันนี้รอบที่ 18รอลุ้นรอบที่ 19 นะคะ เข้ายาวมากเลย 10 กว่ารอบและแอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ไปต่อยอดนะ ใครสนใจตัวช่วยก็ทักแอดได้เลยนะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ เข้ายาวๆเลยนะ เอารอบที่ 15 ก็แล้วกัน รอบที่ 15 นะคะก็จะเอารอบที่ 14 มาคำนวณนะคะ รอบที่ 14 ก็คือ สูตรคือร้อยบนบวกร้อยบนนะคะร้อยบนร้อยบนก็คือ 5 นะคะเอาให้ตรงรอบเลยก็แล้วกันเดี๋ยวสมาชิกจะได้ไม่สับสนเนาะก็รอบที่ 15 ก็จะเอารอบก่อนหน้านั้นคือรอบที่ 14 มาคำนวณร้อยบนก็คือ 5 บวกร้อยบนก็คือ 5 เหมือนเดิมนะคะ สูตรคือร้อยบนบวกร้อยบนนะ สูตรคือตัวนี้ร้อยบนบวกร้อยบนนะคะ รอบที่ 15 ก็จะเอารอบที่ 14 มาคำนวณร้อยบนก็คือ 5 บวกร้อยบนก็คือ 5 แต่ถ้ามีโปรแกรมแล้วสบายมากเลยนะคะ เราจะเห็นแบบชัดเจนเลยว่าเข้าตั้งแต่รอบไหนถึงรอบไหนนะ ยังไงใครสนใจตัวช่วยก็ทักแอดได้เลยนะคะร้อยบนบวกร้อยบนก็คือ 5 บวก 5 ได้เท่ากับ 10 เราจะเอาแค่หลักหน่วยก็คือ 0 มานับเพิ่มให้ได้ 8 ตัวจับวิน 8 ตัวนะคะใครจะต่อยอดจับวินให้เป็น 7 ตัวก็ได้นะเดี๋ยวแอดเอาตาม step ก่อนจับวิน 8 ตัวนะคะ ได้ 0 และ 0 นะคะแล้วก็เขียน 0 ลง เขียนให้ได้ 8 ตัวนะ มี 0นะ0 1 2 3 4 5 6 7 นะคะครบ 8 ตัวหรือยัง 1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะ 8 ตัวละ ทีนี้รอบที่ 15 ออก 3 7 5 นะคะแล้วก็ 2 5 เราคำนวณได้อะไรเอ่ย 25 ไหมออกตรงๆเลย 25 นะคะ ตรงอยู่ที่ 28 ตัวนะคะ ถ้าลงทุนตัวละ 1 บาทใช้ทุน 28 บาทนะคะ ต่อไป รอบที่ ต่อไปรอบที่ 16 เอารอบที่ 15 มาคำนวณนะคะ เอารอบที่ 15 มาคำนวณนะ ร้อยบนนะก็คือ 3 บวกร้อยบนก็คือ 3 3บวก3ได้ 6นะคะ ก็เอาเลข 6 นี้มานับเพิ่มให้ได้ 8 ตัวนะคะ ก็จะมีเอา 6 มาก็เริ่มตั้งแต่ 6 7 8 9 0 1 2 3 นะคะ รอบที่ 16 ออก 90799 ออกเบิ้ลนะคะ เบิ้ลก็คือ ถ้าเรากดการเบิ้ลเนาะเราก็จะได้แต่ถ้าไม่กดการเบิ้ลคือจะหลุดนะ ทีนี้นี่แหละคือข้อจำกัดของวินนะคะ 9 เข้านะคะ เดี๋ยวลืมแจ้งสมาชิกไปรอบที่ 15 เราสามารถตัดให้เหลือ 7 ตัวก็ได้นะคะ ตัดตัวข้างหลังก็ได้นะจะบิน 7 ตัว ก็ต้นทุนก็จะลดลงจาก 28 ตัวลดลงมานะคะ ก็ถือว่าลดต้นทุนได้เยอะเลยนะจับวิน 7 ตัวก็ได้ รอบที่ 16 จะจับวิน 7 ตัวก็ได้นะแต่ว่าเลขออกเบิ้ลนะ รอบที่ 17 ก็เหมือนกันออกเบิ้ลนะคะ ออกเบิ้ลนะ ออกเบิ้ลเดี๋ยวทีนี้เบิ้ลดูซิว่าสูตรเราเข้าไหมเบิ้ลก็คือว่า ร้อยบนก็คือรอบที่ 16 นะ รอบที่ 17 เราก็จะเอารอบที่ 16 มาคำนวณร้อยบนก็คือ 9 นะคะ บวกร้อยบนก็คือ 9 9บวก9ได้ 18 เอาแค่หลักหน่วยก็คือ 8 มานับเพิ่ม มี 8 9 0 1 2 3 4 5 จับวินนะหรือทีนี้เราจะจับวินให้เหลือ 7 ตัวตัด 5 ออกอ่ะ 0 เบิ้ลล่างคือ 0 เนาะได้นะคะ ถ้าเรากดการเบิ้ลนะ ต่อไปรอบที่ 18เอารอบที่ 17 มาคำนวณนะคะ รอบที่ 17 ก็คือร้อยบนก็คือ 0 บวกร้อยบนก็คือ 0 0บวก0ได้ 0นะคะเอามานับเพิ่ม เริ่มที่ 0 1 2 3 4 5 6 7 จับวิน นะคะจับวิน 8 ตัวนี้จับวินรอบที่ 18 ออก 2 3 6 5 3 เราคำนวณได้ 3 5 แบบกลับนะคะ กดแบบกลับ แบบกลับจะอยู่ที่ 28 ตัว ถ้าลงทุนตัวละ1บาทใช้ทุน 28 บาทนะ ต่อไปรอบที่ 19รอบที่ 18 มาคำนวณนะคะ ร้อยบนก็คือร้อยบนรอบที่ 18 ก็คือ 2 บวกร้อยบนก็คือ 2 2บวก2ได้ 4 นับเพิ่มให้ได้ 8 จำนวนนะ ได้ 4 แล้ว 4 5 6 7 8 9 0 1 นะคะ 2 4 6อ่ะ8ตัวนี้จับวิน ทีนี้เดี๋ยวแอดจะมาแนะนำการจับวินเราคำนวณได้ 4 ถึง 1 เนาะ การจับวินก็คือทำอย่างนี้นะคะ จับคู่ 4 ถึง 1 4 เมื่อกี้เราคำนวณได้ 4 แล้วเราก็นับเพิ่มให้ได้8 ตัว 4 5 6 7 8 9 0 2 4 6 7 1 2 4 6 8 จับวิน 8 ตัว เดี๋ยวแอดจะพาจับวิน 7 ตัวด้วยนะคะ ก็คือตัดเลข 0 นี้ตัดเลข 1 นี้ออกก็จะเหลืออยู่ 7 ตัว จับวิน 7 ตัวก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูการจับวิน8 ตัวก่อนนะคะ ก็คือการจับคู่ 4 จับกับ 5 เป็น 45 4 จับกับ 6 นะคะ 4 จับกับ 6 เป็น 46 4 จับกับ 7 เป็น 47 48 4 จับกับ 9 เป็น 49 4 จับกับ 0 เป็น 40 4 จับกับ 1 เป็น 41 นะคะ อันนี้จับวิน 8 ตัวก่อนนะ ต่อไป 4 จับเสร็จแล้ว 5 5 จับกับ 6 เป็น 56 5 จับกับ 7 เป็น 57 5 จับกับ 8 เป็น 58 5 จับกับ 9 เป็น 59 5 จับกับ 0 เป็น 50 5 จับกับ 1 เป็น 51 ต่อไป 6 6 จับกับ 7 เป็น 67 6 จับกับ 8 เป็น 68 6 จับกับ 9 เป็น 69 6 จับกับ 0 เป็น 60 6 จับกับ 1 เป็น 61 ต่อไป 7 7 จับกับ 8 เป็น 78 79 70 71 ต่อไป 7 เสร็จแล้วต่อไป 8 จับกับ 9 เป็น 89 8 จับกับ 0 เป็น 80 8 จับกับ 8 จับกับ 1 เป็น 81 นะคะ 8 เสร็จแล้วต่อไป 9 9 จับกับ 0 เป็น 90 9 จับกับ 1 เป็น 91 ทีนี้ 0 จับกับ 1 ได้ 0 1 นะคะ ทั้งหมดจะได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 28 นะคะ28 ตัว นี่คือตรงนะ ตรง 28 ตัว ถ้ากลับอีกก็อีก 28 ตัวนะคะ ก็เราก็ ต่อยอดเอาว่าจะเอาแบบตรง 28 ตัว หรือกลับอีก 28 ตัว หรือจะเอาทั้งตรงทั้งกลับนะคะ ก็เอาไปต่อยอดกัน ทีนี้แอดจะ มาตัดให้เหลือวิน 7 ตัวนะคะ วิน 7 ตัวก็คือไม่เอาเลข 1 ตัวนี้นะ ไม่เอาเลข 1 ก็จะเหลือ 4 ถึงเลข 0 นะคะ มาดูการจับวิน 7 ตัว จะใช้ทุนเท่าไหร่นะ 4 ถึง 0 นะคะ มาดูวิน 7 ตัวนะ 4 5 6 7 8 9 0 2 4 6 7 ตัว จับวิน 7 ตัว ก็คือ 4 จับกับ 5 เป็น 45 4 จับกับ 6 ได้ 46 4 จับกับ 7 ได้ 47 4 จับกับ 8 ได้ 48 4 จับกับ 9 ได้ 49 4 จับกับ 0 ได้ 40 ต่อไป 5 จับกับ 6 ได้ 56 5 จับกับ 7 ได้ 57 5 จับกับ 8 ได้ 58 5 จับกับ 9 ได้ 59 5 จับกับ 0 ได้ 50 ต่อไป 6 6 จับกับ 7 ได้ 67 6 จับกับ 8 ได้ 68 6 จับกับ 9 ได้ 69 6 จับกับ 0 ได้ 60 ต่อไป 7 จับกับ 8 ได้ 78 7 จับกับ 9 ได้ 79 7 จับกับ 0 ได้ 70 ต่อไป 8 จับกับ 9 ได้ 89 8 จับกับ 0 ได้ 80 80 แล้ว 9 9 จับกับ 0 ได้ 90 หมดแล้วนะคะ อันนี้ตรงนะ จะได้กี่ตัวมาดูกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 10 21 ตัว ตรงอยู่ที่ 21 ตัวกลับอีก 21 ตัวนะคะ ก็ถ้าจับวิน 7 ตัวจะใช้ทุนตรงอยู่ที่ 28 ตัวนะ แต่ถ้าจับวิน 8 ตัวตรงจะอยู่ที่ 28 ตัว กลับอีก 28 28 บวก 28 รวมเป็น 56 นะคะ ทั้งตรงแล้วก็กลับอยู่ที่ 56 ตัวนะ ถ้าวิน 8 ตัว ถ้าวิน 7 ตัว ตรง 21 กลับอีก 21 รวมเป็น 42 ตัวนะคะ 42 ตัว อันนี้วิน 7 ตัวนะ อันนี้วิน 8 ตัวนะคะ ต่างกันประมาณต่างกันอยู่ 14 บาท หรือต่างกัน 14 ตัวนะคะ ต่างกัน 14 ตัวนะ การจับวินนะคะ ก็ลดต้นทุนนะคะ ถือว่า save ต้นทุนลดต้นทุนของเราลงนะคะ นี่ก็คือการ จับวิน นะคะ การจับวินสูตรนี้ใช้ร้อยบนบวกร้อยบนนะคะ วินล่าง ก็รอลุ้นรอบที่ 19 นะคะ ก็ขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้พอแอดอัพคลิปลงใหม่ๆนะคะ ก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ